มาส่งข้าวหรือมาอ่อยหาผัวกันแน่ นี่ยังเรียนไม่จบเลยนี่ น่าเกลียดจริงๆ
นี่พ่อจะไม่พูดไม่แนะนำอะไรลูกเลยเหรอ นี่หนูโดนด่าอยู่นะ
เอา เอ็งจะให้พ่อพูดอะไรวะ
อีพวกหาเช้ากินค่ำแบบเนี้ยมันจะเหมาะสมกับแกได้ยังไงนัดดูสภาพมันสิ นี่คุณคุณคุณดูมันนะเมื่อเช้าฉันบอกให้มันไปหาหนูเมย์ที่บ้านมันก็ไม่ยอมไป แล้วนี่ฉันโทรหามันมันก็ไม่ยอมรับสาย
นี่ คุณจะไปบังคับลูกมันทำไม เรื่องความรักมันฝืนใจกันไม่ได้หรอกนะ ขนาดคุณยังไม่ยอมให้พ่อแม่เลือกคู่ให้เลยคุณถึงมาได้กับผมนี่ไง
ก็เพราะว่าฉันไม่เชื่อพ่อแม่ฉันนะสิ ฉันมาเลือกคุณเนี่ยฉันถึงยังนั่งเครียดทุกวันเนี้ย
อุ้ย เข้าตัวจนได้
ไปเตรียมรถฉันจะไปหาเจ้านัดที่บริษัท
คุณหมูคุณจะไปทำไมลูกมันทำงานอยู่
จะไปหรือไม่ไปฮะ
ไปครับ
ไปก็ลุกสิ
ครับ
ไม่ที่ดังใจเลย
ข้าวผัดที่สั่งได้แล้วค่ะ
อืมหอมจัง
ก็พ่อฟางเขาเก่งนี่คะ มันก็เลยทั้งหอมทั้งอร่อย
ผมไม่ได้หมายถึงข้าวสักหน่อย ผมหมายถึงฟาง หอมจัง
ทีกอไม่คุยด้วยแล้วไปเรียนดีกว่า
ฟาง เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย ให้ผมไปรับนะ
นี่มันอะไรเจ้านัด แล้วนี่เป็นใคร ทำไมถึงได้มาจับไม้จับมือกันถึงในที่ทำงานแก
ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ พอดีฟางเขามาส่งข้าวให้ผมอะครับ ผมก็เลยชวนคุย
มาส่งข้าวหรือมาอ่อยหาผัวกันแน่ นี่ยังเรียนไม่จบเลยนี่ น่าเกลียดจริงๆ
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้
เงียบไปเลย ไง ส่งข้าวเสร็จแล้วก็ไปสิ ทำไมไม่รับสายฉัน รู้ไหมว่าฉันนัดหนูเมย์ไว้จนเขาโทรมายกเลิกแล้วแกเนี่ยทำให้ฉันเสียผู้ใหญ่รู้ไหม
แม่ครับ นี่มันเวลางานนะครับผมทำงานอยู่แม่ก็รู้จะให้ผมออกยังไงอะครับ
นี่มันบริษัทฉันใครหน้าไหนจะกล้าว่าแก และบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามั่วเอาใครมาทำเมียนะฉันไม่ยอมแกแน่ อย่าคิดจะให้พ่อแกช่วยนะ เพราะทุกวันนี้มันยังเอาตัวไม่รอดเลย
จบแล้ว เอาไอ้ฟาง เป็นอะไรวะหน้ามุ้ยมาเชียร์
เปล่าพ่อ
บอกมาเถอะ
ก็บอกว่าเปล่าไงพ่อ
เออเปล่าก็เปล่าเว้ยไม่อยากรู้แล้วเว้ย
พ่อ ถ้าหนูอยากเล่าอ่ะ
เอ้าพ่อมีอยู่สองขวด
ไม่ใช่หมายถึงเล่าให้พ่อฟังเนี่ย คือเมื่อกี้หนูไปส่งข้าวให้คุณนัทแล้วหนูเจอแม่เขา
แล้ว
แล้วไงอ่ะพ่อเขาบอกว่าหนูอ่ะไปอ่อยลูกชายเขาอะสิ นี่พ่อจะไม่พูดไม่แนะนำอะไรลูกเลยเหรอนี่หนูโดนด่าอยู่นะ
เอา เอ็งจะให้พ่อพูดอะไรวะ เอ็งเลือกที่จะชอบกันเองเอ็งก็ต้องอดทนฝ่าฟันมันไปให้ได้
โอ้โห การละครมาก หนูไปเรียนแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยส่งของก่อนเว้ยไอ้ฟาง เอ็งจะให้พ่อทำยังไงวะก็เอ็งเลือกเองนี่หว่า อ้าว เสร็จเลย เอาของไปส่งใครจะอยู่ร้านวะ
อืม วันนี้ไปแต่เช้าเลยนะลูก
ครับพ่อ
นัด วันนี้ไม่ต้องไปทำงานนะเดี๋ยวไปกับแม่
ไม่ได้หรอกครับพอดีวันนี้ผมมีธุระครับแม่
ธุระบ้าบออะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ โอ๊ย ชีวิตฉันนี่ต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย มีผัวผัวก็ไม่ได้เรื่องมีลูกลูกก็ไม่เชื่อฟัง มองอะไร วันๆนี่ฉันไม่เคยเห็นคุณจะทำอะไรเลยนอกจากเดินตามฉันต้อยๆ
แล้วคุณเคยฟังผมบ้างไหมล่ะ ผมจะพูดจะออกความเห็นอะไรเนี่ยคุณก็คอยห้ามคอยขัดตลอดเลยคิดว่าผมไม่ได้เรื่อง
ก็มันจริงไหมล่ะ
พอแล้วหมู ผมเบื่อที่จะมารองรับอารมณ์คุณละ ผมไปละ
ไปเลยจะไปไหนก็ไป แกอีกคนหนึ่งเจ้านัดอีกหน่อยนะก็ไม่ได้เรื่องเหมือนพ่อแกถ้าไม่เชื่อฟังฉัน เออ อวดเก่งกันจริงๆฉันอยากรู้นะถ้าวันหนึ่งไม่มีฉันเนี่ยพวกแกจะอยู่กันรอดไหม
ยังไงคะ ทำไมถึงไม่ยอมไปเข้าออฟฟิศ
ผมเบื่อ แม่ผมชอบให้ผมทำอะไรตามที่เขาสั่ง ทั้งๆที่บางเรื่องไม่ถูกต้องเลย
แม่คุณนะเขามีประสบการณ์ เขาก็คงอยากจะแนะนำมาแหละ
แนะนำหรือครอบงำกันแน่ก็ไม่รู้
นี่แกกล้าว่าฉันครอบงำแกเหรอเจ้านัท ที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าฉันหวังดีกับแกและอีกอย่างไอ้บริษัทเนี่ยมันก็เป็นบริษัทของฉันฉันก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูแลบ้างเพราะฉันไม่อยากเห็นมันล่มจมยังไงล่ะ
เรื่องนั้นผมไม่ว่านะครับแม่ แต่เรื่องส่วนตัวแม่ควรให้ผมตัดสินใจเองบ้าง
อ๋อ สุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องผู้หญิงอะสินะ อีพวกหาเช้ากินค่ำแบบเนี้ยมันจะเหมาะสมกับแกได้ยังไงนัทดูสภาพมันสิ
แม่ก็มัวมองคนแต่ภายนอก ทำไมแม่ถึงไม่ทำความรู้จักเขาก่อนถึงจะตัดสิน
นี่ขนาดแกยังไม่ได้กันกับมันแกยังออกรับแทนมันแล้วเหรอ <laughs> พวกแกก็เหมือนกัน นี่คงหวังจะรวยทางลัดกันละสินะ
คุณนัทคะ คุณพาแม่คุณกลับไปก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่คุณมาด่าฉันกับพ่ออีก
ขอโทษนะฟาง ผมขอโทษนะครับลุงม้า
อวดดี นี่ฉันมีเวรมีกรรมอะไรเนี่ยถึงมีลูกมีผัวที่ไม่ยอมเข้าใจอะไรฉันเลย เมื่อไหร่พวกแกจะทำให้ฉันมีความสุขสักทีเนี่ยฮะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
ทำไมแกเรียกฉันมาทำไม
ฉันก็จะทำให้คุณนายมีความสุขเหมือนคนอื่นบ้างสิครับ
อีไอ้ไอ้ไอ้ทะลึ่ง
คิดไปเอง ไอ้มือที่กำอะไรเอาไว้อะ ปล่อยซะบ้างนะครับคุณนาย
กำอะไรปล่อยอะไร
คุณนายช่วยเอามือล้วงไปในกล่องแล้วก็กำข้าวสารให้ผมสักกำสิครับ
นี่ มือฉันขึ้นไม่ได้เพราะว่ารูเนี่ยมันเล็กกว่ามือฉันไม่เห็นหรือไง
แล้วถ้าเกิดคุณนายอยากเอามือออกมาเนี่ย คุณนายจะทำยังไงครับ
ฉันไม่ได้โง่นะก็แค่ปล่อยข้าวสารแล้วก็ดึงมือฉันออกมาแค่นี้
เห็นไหมครับ ลูก ผัวบริษัทก็เหมือนกัน มันก็เหมือนที่คุณนายกำข้าวสารไว้ไม่ยอมปล่อยนั่นแหละครับ ยิ่งกำมากเท่าไหร่ คุณนายก็ออกจากกล่องยากขึ้นเท่านั้น อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ ปล่อยวางซะบ้างเถอะครับ
ก็จริงนะ ฉันเนี่ยไม่เคยปล่อยวางอะไรเลย จะทำอะไรทีเนี่ย มันก็เหมือนต้องมีอะไรให้คอยห่วงตลอด
คุณนัทเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ เขาเล่าให้ฟังฟังอยู่บ่อยๆว่าแม่เขาอ่ะเป็นคนเก่งมากสอนให้เขาได้ดีทุกวันนี้นะคะ
ขอบใจมากนะหนู ต่อไปนี้ มือคู่นี้ของฉันเนี่ย คงต้องถึงเวลาพักแล้วล่ะ
แหม
เที่ยวให้สนุกนะครับพ่อแม่
โอ้ยไม่หรอก พ่อถือเป็นการฮันนีมูนอีกรอบมากกว่า
ก่อนน่ะ <laughs> แต่ครั้งเนี้ย ขอไม่หนักเหมือนฮันนีมูนครั้งแรกนะ
โอ้ยไม่ไหวหรอกแก่แล้วอ่ะ ไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง
ดีใจจังเลยที่คุณแม่เข้าใจทุกอย่างได้
แล้วเมื่อไหร่คุณจะไปทำงานสักทีคะ เดี๋ยวก็สายหรอก เดี๋ยวฟางจะดุให้นะ
โอ้ย ฟางดุเหมือนแม่เลยอะ
ล้อเล่นค่ะ
อะไรที่ทำให้เป็นทุกข์ก็อย่ากำมันไว้ตลอดชีวิตนะคะ ลองปล่อยมันออกไปอย่าเหลือให้เป็นทุกข์นะ